ไม่อยากเป็นไขมันพอกตับเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่ากำลังเป็นอยู่หรือไม่หลายคนนะคะพี่ปราบอกเลยไม่มีใครอยากเป็นไขมันพอกตับหรอกค่ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นโรคอื่นได้วันนี้เรามาทำความรู้จักในเรื่องไขมันพอกตับกันว่ามีอาการอะไรบ้างและเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรตามพี่ปรามาเลยนะคะไขมันพอกตับไขมันพอกตับโรคร้ายที่ใครๆก็เป็นได้ คนส่วนมากมักเข้าใจว่าโรคตับอักเสบนั้นเกิดจากการที่เราดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ติดเชื้อไวรัสเท่านั้นแต่พี่ปราบอกเลยแล้วแท้ที่จริงแล้วยังมีปัจจัยหนึ่งที่ทําให้เกิดอาการบาดเจ็บเสียหายของเนื้องเยื่อตับในคนที่ไม่มีความเสี่ยงอื่นๆเลยเช่นภาะวะไขามันพอกตับนั่นเองค่ะภาะวะไขามันพอกตับคือการที่เซลล์ตับมีไขมันแทรกตัวสะสมอยู่เกินกว่า5 1 0ซซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดตับอักเสบ เนื้อเยื่อตับกลายเป็นพังผืดและเป็นตับแข็งในที่สุดซึ่งไขมันพอกตับอาจเกี่ยวข้องกับการดื่มแอกอฮอหรือไม่ก็ได้ภาวะไขามันพอกตับเลี่ยพี่พราบบอกเลยแบ่งเป็นสี่ระยะนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างสําหรับใครนะคะที่สงสัยว่าตัวเองเป็นไขมันพอกตับหรือไม่ต้องไปเช็คไปตรวจค่ะก็จะมีการเจาะลือดแล้วก็จะรู้ และที่สำคัญเราอยู่ในระยะไหนวันนี้ค่ะพี่ปลาลุบวมมาให้แล้วว่าไขมันพอกตับมีกี่ระยะและมีอาการอะไรบ้างมาฟังพี่ปลาเลยนะคะระยะที่หนึ่งมีไขมันเกาะอยู่ที่เนื้อตับแต่ยังไม่เกิดการอักเสบระยะที่สองเริ่มมีการอักเสบของตับซึ่งอันนี้นะบอกสำคัญมากๆเลยค่ะหากเราปล่อยไว้นานเกินหกเดือนจะกลายเป็นตับอักเสบเรื้อรังระยะที่สาม การอักเสบรุนแรงขึ้นเซลล์ตับถูกทำลายมากขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นพังผืดระยะที่สี่เนื้อเยื่อตับถูกทำลายจนทำงานผิดปกติกลายเป็นตับแข็งและอาจจะเป็นมะเร็งตับได้พี่ปลาบอกเลยนะคะให้ทุกคนสังเกตตัวเองถ้าเรามีอาการแน่นอึดอัดท้องรู้สึกไม่สบายท้องเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นตับเนี่ยสงสัยว่าเป็นอะไรต้องรีบไปตรวจเพราะอย่างที่บอกถ้าเรามีอาการแน่นอึดอัดนานๆอาจจะเป็นโรคตับอักเสบเรื้อรังได้ ถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมนะคะดูแลตัวเองมากๆตรวจสุขภาพประจำปีเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะเรื่องไขมันพอกตับว่ามีอะไรบ้างมาฟังพี่ปราเลยนะคะอาการของไขมันพอกตับเรามาดูเลยค่ะอาการของไขมันพอกตับมีอะไรบ้างนะคะในระยะแรกผู้ป่วยจะไม่แสดงอาการใดๆจนกระทั่งเริ่มการอักเสบขึ้นจึงจะเริ่มแสดงอาการคล้ายกับผู้ป่วยโรคตับจากสาเหตุอื่นๆเช่นข้อที่หนึ่ง เบื่ออาหารน้ำหนักลด 2. คลื่นไส้อาเจียน 3. รู้สึกปวดท้องไม่สบายท้องโดยเฉพาะท้องด้านขวา 4. หากอาการเนี้ยอ่อนเพลียหมดแรงสับสนมึนงงรุนแรงขึ้นถ้ามีอาการอาักเสบรุนแรงขึ้นผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการของโรคตับที่เด่นชัดที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือตัวเหลืองตาเหลืองเป็นดีซ่าน มีอรอยคล้ำเป็นปื้นบริเวณคอและก็ใต้รักแร้ตรวจเช็กตรวตัวเองเลยค่ะว่ามีอาการต่างๆเหลราวนี้หรือไม่ถ้ามีก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะเราอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลแต่ยังไงต้องรีบไปตรวจคะ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ให้เราดูแล้วว่าเรามีการผิดปกติเหล่านี้หรือไม่สาเหตุของไขมันพอกตับเกิดจากการที่มีไขมันสะสมในร,ร่างกายมากและระบบเผาผลาญไขมันผิดปกติ ซึ่งปจัจจัยเสียงที่ทําให้เกิดภาะวะไขมันพอกตับได้แก่หนึ่งการดื่มสุราอย่างมากทิ้งบอกได้เลยนะคะสุรานี่หรือแล้าไม่ได้มีผลดีกับร่างกายของเราเลยหลายคนที่ดื่มมากๆแล้วก็เกิดภาะวะไขมันพอกตับอย่างรุนแรงเลยค่ะ 2. การมีไขมันในเลือดสูงไขมันในรอดสูงเนี่ยเป็นสาเหตุหรือสิ่งที่สําคัญมากๆเลยนะคะก็เกิดจากพฤติกรรมละค่ะการที่เรารับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม การที่เราไม่เคยออกกําลังกายเลยแล้วก็ไม่เคยตรวจสุขภาพเลยนะคะว่ามีภาวะผิดปกติอย่างไรทําให้เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงได้ข้อที่3มีความผิดปกติของลําไส้ในการดูดซึมอาหาร4การลดน้ําหนักผิดวิธีด้วยการอดอาหารหลายคนนะคะเลือกการที่จะลดน้าหนักโดยการอดอาหารซึ่งเป็นการทําร้ายตัวเองเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ลดน้หนักอย่างถูกวิธีก็คือการทานอาหารที่ถูกวิธีมีการออกกําลังกายแล้วก็ดูแลปฏิบัติตัวเองอย่างถูกต้องก็ห้าเป็นโรคเรื้อรังที่เกี่ยวข้องกับระบบเผาผลาญเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานก็หกมีความผิดปกติอื่นๆเช่นภาวะฮอร์โมนเทรอยต่ำเป็นต้นก็เจ็ดเป็นผลข้างเคียงจากยาบางชนิดเช่นกลูโคติคอสเตอรอยหรือเอสโตรเจนอันนี้เราต้องดูด้วยนะคะถึงตอนนี้พี่ปราถึงอยากจะบอกว่า สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะวันนี้เราตรวจสุขภาพประจำปีหรือยังเราดูแลตัวเองดีหรือยังถ้ายัางอย่าลืมตรวจสุขภาพนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู u ูบแคที่ฟิชเป็นกำลังใจพี่ปรานะคะเรามาดูแลสุขภาพด้วยกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผูพ้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันพี่ปราเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะในเรื่องของภาวะไขมันพอกตับว่ามีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะภาวะแทรกซ้อนของไขมันพอกตับเช่นเดียวกับโรคตับจากสาเหตุอื่นๆภาวะไขมันพอกตับจะทําให้ตับทํางานผิดปกติและส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายอื่นๆเช่นมีอาการท้องมานเนื่องจากของเหลวข้างค้างในช่องท้องเส้นเลือดดาในหลอดอาหารแตกทําให้มีเลือดออกในทางเดินอาหารมีอาการมึนงงสับสนและพูดไม่ชัด เนื่องจากตับไม่สามารถกําจัดสารบางอย่างได้สารดังกล่าวจึงไปรบกวนการทํางานของสมองและการตับเสบเรื้อรังก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งตับได้เช่นกันการรักษาภาวะไขมันพอกตับพี่ปราบอกเลยนะคะการรักษาภาวะไขมันพอกตับมักรักษาด้วยการให้ยาควบคู่ไปกับการปรับปริ่นพฤติกรรมการดรําเนินชีวิตการให้ยายาและสารที่มักใช้บรรเทาอาการได้แก่ข้อที่1 อันนี้นะคะทุกอย่างต้องอยู่ในดูแลพิษของแพทย์และก็การดูแลของแพทย์ในเรื่องการใช้ยานะคะเราอย่าใช้ยาหรือสมุนไพรมาดูแลตัวเองเป็นอันขาดแพทย์ก็จะพิจารณายาลดไขมันนะคะซึ่งอันนี้ก็ลงแรงแต่ว่ายาไหนมีความเหมาะสมอย่างไรข้อที่2อยาเพิ่มความไวต่ออินซูลินโดยทั่วไปใช้สําหรับรักษาโรคเบาหวานแต่ยาในกลุ่มนี้สามารถลดระดับเอมไซต์ตับได้ซึ่งก็เหมือนกันค่ะ แค่จะเป็นพิพจรารณาสิ่งที่เหมาะสมให้ 3. ส,สิ่งต่างๆนะคะหรือสารต้านน้มูลสระสารสกัดจากสมุนไพรที่สกัดได้จากพืชหลายชนิดซึ่งมีคุณสมบัติช่วยปกป้องเซลล์ตับไม่ให้ถูกทำลายจากสารพิษแล้วก็ไขมันจึงสามารถยับยัง้งแระบรรเทาอาการอักเสบได้อย่างไรก็ตามพี่ปรานเน้นย้ำในตลอดมาเลยนะคะว่าเราจะต้องไปพบแพทย์และแพทย์จะเป็นผู้ที่สั่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ข้อที่4ีวิตามินอ e. ีมีฤทธิ์ช่วยต่อต้านอนุมูลสระและปกป้องเซลล์ตับจากการอักเสบแต่การรับวิตามินอ e ีมากเกินไปจนเกิดการสะสมในร่างกายก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงได้นะคะคราวนี้มาดูเลยว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี่เป็นสิ่งที่สําคัญมากการที่เราจะเป็นโรคไขมันเอกตับน่าจะทานอาหารมันของทอดและสิ่งต่างๆแล้วการทานแป้ง และน้ําตาลมากๆก็จะทําให้เกิดอะไรคะเกิดการสะสมของสิ่งเหล่านี้เนื่องจากแป้งและน้ำตาลที่ใช้ไม่หมดก็จะมีการสะสมปรีมเป็นไขมันถึงตอนนี้เราก็รู้สาเหตุที่แท้จริงแล้วเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานสิ่งเหล่านี้แล้วก็พยายามเป็นไงออกกําลังกายการออกกาลังกายจะช่วยได้มากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนื่องจากปัจจัยเสี่ยงหลักๆที่ทําให้เกิดไขมันพอกตับคือ การมีไขมันในร่างกายสูงและการดื่มแอลกอฮอล์ดังนั้นการออกกำลังกายควบกลุ่มอาหารเพื่อลดระดับไขมันในเลือดและก็การงดดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นวิธีที่ช่วยให้ภาวะไขมันพอกตับดีขึ้นค่ะการป้องกันไขมันพอกตับข้อที่1หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์เลยเลยคนแบบพิพลาดื่มบ้างได้ไหมถ้ามีประโยชน์นะคะแต่แอลกอฮอล์ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะเรียกว่าการทํางานปกติหลายอย่างแล้วก็มีผลต,ตับด้วยเพราะฉะนั้นงดไปเลยดีกว่านะคะ 2. ควบคุมน้ําหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติออกกําลังกายทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงเช่นผักผลไม้แล้วก็ลดอาหารประเภทไขมันเพื่อป้องกันโรคเลือดหลังอย่างเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานและป้องกันไม่ให้ระดับไขมันในเลือดสูงข้อที่3 การป้องกันที่สําคัญคือเราต้องมีการตรวจสุขภาพประจาปีตลอดนะคะเราต้องมีการเช็คเลือดของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างและที่สําคัญมากๆก็คือเราต้องดูแลไม่ให้สุขภาพของเรานี่แย่ลงพี่ปราอยากจะบอกเรื่องที่สําคัญเลยนะคะหลายคนเนี่ยไม่เคยตรวจสุขภาพเพราะว่ากลัวว่าจะรู้ว่าจะเป็นอะไรไม่ได้แบบคิดว่าจะมีโรคร้ายแรงอะไรแต่พอเมื่อตรวจเจอแล้วก็ไม่ได้รักการรักษาอย่างต่อเนื่องไม่ได้สนใจสุขภาพตัวเอยงต่อเนื่องจนเกิดอาการไรแรงขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้สําคัญนะคะนอกจากนี้การพักผ่อนการที่เราเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองและก็ด้านจิตใจไม่เครียดจึงเกินไปจะส่งผลต่อการดูแลสุขภาพของเรานะคะถ้าไม่อยากเป็นภาวะไขมันพอกตับถ้าไม่อยากเป็นภาวะที่เรียกว่าทําให้เกิดสิ่งที่ทําให้เราเนี่ยต้องมีโรคต่างๆตามมาสิ่งที่สําคัญเลยค่ะดูแลสุขภาพของตัวเองตัวสุขภาพประจําปี และโก้ที่สําคัญมากๆาถ้ามีการผิดปกติก็ต้องไปพบแพทย์ทันทีนะคะถึงตอันนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบะการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันก่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยู u ูบเพจท i ่ฟิชเป็นก่อนกระดิ่งใจพี่ปลานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะเชื่อพี่ปลานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy f i t เชื่อพี่ปานะคะ